สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเป้อีกแล้วนะครับ กับ รถหมดสัญญาเช่าของบริษัท อาร์ ดี ดี Car Center นะครับ หรือบริษัท อัคเนแคปิตอลนะครับ วันนี้เป้พามาชมรถ หายากอีกหนึ่งคันนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะ ที่เป้ใช้คำว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ กับนี่ครับ Toyota Camry ครับ ตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ จี ปี สองพัน ยี่สิบ นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ในเล่มลงเป็นสีเทานะ รถ รถ รถคันนี้นะครับ รถรุ่นนี้นะ สองจุดศูนย์ จี นี่นะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ เพราะราคาของเป้บอกได้เลยว่าถูกใจลูกค้าแน่นอนนะ พาชมรอบคันนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยว พามาชมด้านหน้านะครับ อ่า ท่านไหนรอราคาอยู่เดี๋ยวท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปของเป้นะ ราคาอยู่ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเค เป้พาชมด้านหน้าก่อนนะครับ อ่า นะครับ ด้านหน้านะ ทะเบียนนี้นะครับ แปดกกไก่รอจุฬานะ ห้าแปดสี่แปดนะครับ ด้านหน้านะ น็อตฝากระโปรงหน้ามีแกะทำสีมาเล็กน้อยนะครับ แต่เป็นฝากระโปรงเดิมมอกอยู่ครบนะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ แค่มีการแกะทำสีเก็บงานเฉยๆนะครับ ไม่มีการชนหนักนะ รถคันนี้คานเดิม นะครับ รถคันนี้คานเดิมๆน็อตเดิมๆนะครับ น็อตเดิมๆเลยนะครับคานเดิมๆรถคันนี้ไม่มีชนหนักมานะครับ ด้านหน้านะ เดิมๆเลยนะครับ อ่า โอเค ต่อมายางนะครับ ได้เป็น Bridgestone นะ Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ หน้ายาง สองศูนย์ห้า หกห้า อาร์ สิบหก นะครับ ขอบ สิบหก นะสำหรับ Camry สองจุดศูนย์ นะ อ่ะ ด้านในครับ ปุ่ม Push Start นะ นี่เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบห้า กิโลนะครับ เป็นเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของผมไม่มีการกอไมล์มาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ แอร์ออโต้แยกซ้ายขวานะ นี่ เกียร์อัตโนมัตินะครับ กุญแจได้มาสองชุดนะครับ ออโต้เบรกโฮพร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับ ความสวยของ Camry ครับ นี่ พวงมาลัย multifunction นะครับ พร้อมระบบ cruise control นะ กระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ สักครู่นะ ภายในเป็นหนังสีดำนะครับ แอร์ตอนหลังมีให้นะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะ ดูแลง่ายนะครับ เบาะหนังสีดำนะ ยางทั้งสี่เส้นเป็นเหมือนกันนะครับ อ่า น็อตด้านท้ายนะครับ แจ้งเลยมีแกะมานะครับทำสีมารถแค่แกะทำสีนะครับ ไม่ได้ชนหนักนะ ไม่ได้เข้าโครงสร้างรถเลยนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบเครื่องมืออยู่ครบนะครับ รถด้านท้ายนะครับ เดิมๆนะ มีแค่กันชนท้ายที่ทำมานะครับอ่ะมีขอโทษครับมีแค่ฝากระโปรงท้ายที่ทำมานะ มีแค่ตรงนี้นะ เป็นการเก็บสีเก็บงานเฉยๆนะครับ นี่นะฮะ อ่ะ ฝั่งข้างคนขับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ดูสำเนาเล่มรถนิดนึง อ่ะ สำเนาเล่มรถนะครับ รถปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับ เบนซิน สองจุดศูนย์ นะครับ รถสีเทานะ Camry นะครับ ลำดับที่หนึ่งเป็นบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ลูกค้าซื้อไปเป็นลำดับที่สองนะครับ โอเค ตัว Toyota Camry ครับ สองจุดศูนย์ G ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะ รถคันนี้ราคายังไม่มาคลิปที่เป้ลงจะมีราคาอยู่ที่ใต้คอมเมนต์ นะครับ และเดี๋ยวท้ายคลิปเป้แปะราคาไว้ให้นะครับ เนื่องจากรถกลับเข้ามาใหม่ๆสดๆนะครับ ท่านไหนสนใจนะ ทักไลน์เป้มาที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เจ็ด หก สาม ห้า เจ็ด นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เจ็ด หก สาม ห้า เจ็ด ทั้งเบอร์และไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ท่านไหนสนใจด่วนๆได้เลยนะ ท่านไหนอยากมาดูรถนะครับ รถคันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ